ดีค่ะวันนี้จะมารีวิว Baby Three เด็ก 3 ขวบนะคะ นี่ Baby Three Baby Three Channel นะคะ แล้วนี่เราอยากได้สีเหลืองกับชุดนี้นะคะเดี๋ยวพวกเรามาลุ้นกันว่าจะได้ไหม เราจะแกะจากด้านบนหรือด้านล่างค่ะ ให้เวลา1 นาที ด้านล่างนะคะ มา เอ๊ะมันต้องอยู่ไกลๆ มองไม่เห็นใช่ไหม นี่นะ การ์ดมา อ้าวพลาสติก พี่ยังไม่ดูการ์ด ไม่เสื้ออะไรทุกคน มีลายดอกไม้เป็น น่าจะเสื้อที่เราชอบแบบเว้นตัวกัน นี่
Dia tak? Eh. Yang tu tak keluar.
สีเหลืองสีเหลือง
ปีนี้มันไม่ดี หาคุณบี
จบ ไม่ได้การ์ด
ปีนี้มันไม่ดียังไงหรอ
มาเดี๋ยวให้ดูการ์ด